บนโลกไฮเทคทุกอย่างเล็กลง แต่รักฉันคงยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
พี่โน่ครับวันนี้เราไปกับน้ำผึ้งในแอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
เออวันนี้แล้วเขานัดไปที่ไหนอะครับ
ร้านสิทธิสังไง
แล้วมันอยู่ไหนอะครับ
ก็ลองหาดู
อ้าวนี่ไงพี่โน่ถึงแล้วสิทธิสังนี่ไง
อ๋อ
เออแล้วพี่โน่พอรู้มันหรือเปล่า
รู้สิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลย
อ่ะ ว่ามา
ก็ถ้าจะพูดถึงนะฮะร้านกาแฟที่อยู่ในถนนปากแพรกของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะฮะก็จะเป็นร้านไหนไปได้เลยนอกจากร้านบ้านสิทธิสัง
นี่ครับ สีสั่งนั่นเองครับผม
นะครับ ซึ่งร้านกาแฟเนี่ยเป็นร้านที่มีความโดดเด่นอย่างมากเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาถนนปากแพรกแห่งนี้เนี่ยเห็นปุ๊บเป็นต้องสะดุดตาทีเดียวนะฮะในฟุกลองบอกสิว่ามันน่าสะดุดตาตรงไหนอ่ะ
อืม อืม ครับแน่นอนครับ ครับอย่างแรกเลยนะคือตึกที่ใช้ทำเป็นสิทธิสังเนี่ยเป็นตึกปูนแห่งแรกของจังหวัดกาญจนบุรีที่สุดสร้างในปี 2463 ในสมัยรัชกาลที่5นั่นเอง
อ๋อนะครับโดยบ้านสิทธิสังเนี่ยนะฮะได้รับสถาปัตยกรรมนะฮะหรือรูปแบบมาจาก
อ่า
วัฒนธรรมแบบซิโนโปรตุกีสนั่นเองนะฮะในสมัยรัชกาลที่ 5นะ
โอ้ ใช่ครับต่างชาติซะด้วย
ทำให้แบบมีความสวยงามนะดูจากลายของประตูลายของป้ายอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า ใช่ ใช่ครับ แล้วต่อมาในปี 2552 นะครับ ตึกแห่งนี้ก็ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นร้านกาแฟตราบจนถึงทุกวันนี้ครับ
นะครับโดยทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตั้งชื่อว่าร้านสิทธิสัง
อ่า สิริศักดิ์ใช่ครับผมก็สงสัยครับมาจากไหนครับพี่โน่
นะครับ เพราะว่ามันมาจากชื่อของเจ้าของอาคารนั่นเองนะครับของคุณประพฤติสิทธิสังนะครับ
เขาชื่ออะไรครับ อ๋อ
เขาก็เลยเอาชื่อนามสกุลสิทธิสังเนี่ยมาตั้งเป็นร้านกาแฟ
บางสังเนี่ย อ๋อใช่ครับ
เท่าที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เองเป็นชื่อที่แบบ
อืม
คุ้นนะพูดปุ๊บก็คุ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ แม่ พูดมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงอยากรู้แล้วสิครับว่าข้างในเป็นยังไงงั้นตามผมมาเลยครับ
ไปพวกเรา
อ่า
เป็นไง
แหมเราก็
นั่งเพลินๆอิ่มจนจะหลับเลยเนี่ย
มานั่งเพลินๆนะคะ เอาคุณทานอะไรมาบ้าง
ก็เมื่อกี้นี้นะคะที่นี่เขามีเค้กอร่อยมากเลยน้องแอร์
ใช่
เค้กช็อกโกแลตแต่แบบสีออกแดงๆคล้ำ
เขาชื่อ Red Velvet
ๆโอ้โหไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าอร่อย
นี่เป็นของ เค้กสตอรี่
แล้วก็นี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้นะคะดื่มน้ำเนี่ยเป็นน้ำผึ้งบ๊วยมะนาว อร่อยมากอันนี้แก้วที่สองค่ะ
ค่ะ
นี่สั่งไว้สองแก้วรอ
ค่ะนะคะมาที่ร้านสิทธิสังนี้นะคะขาดไม่ได้คือเครื่องดื่มอร่อยอร่อยแบบนี้ละค่ะพี่พึ่งแล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อกี้ไปแอบดูในตู้เค้กมานะคะเค้กหน้าตาน่าทานมีหลายตัวทีเดียวแล้วก็ถามว่าใน
ใช่น่าทานน่าทานมาก
แถวนี้เราก็ไปมาทั่วแล้วนะคะ รู้สึกว่าเค้กที่เนี่ยมีความแตกต่าง นอกจากเมื่อกี้ที่เราทานเค้ก Red Velvet แล้วนะคะ ก็ยังมีช็อกโกแลตมูสนะคะ แล้วก็ยังมีเครปสตรอเบอรี่อันนี้เป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกยังไม่หมด
เอาแต่ว่า
ยังมีเค้ก white chocolate กับมัคคาเดเมียเนี่ยต้องเรียกว่า
อย่าทาน เยอะเลยค่ะเดี๋ยวจะอ้วน
ทุกตัวเนี่ยก็ชิมมาแล้ว แต่ก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวอ่ะ เวลามีของอร่อยอร่อยเนี่ย
ก็อยากแบ่งปัน
ก็ คิดถึงคุณผู้ชมที่สุดแหละก็พามาแบ่งปันที่นี่ราคาร้านสิทธิสังค่ะ
เอา ค่ะนะคะก็อยู่ถนนปากแพรกพูดถึงถนนปากแพรกเนี่ย
ค่ะ
นัดกับน้องเขายังไง
ก็นัดให้มาเจอที่นี่
แล้วนี่ให้เดินจากวัดเหนือทำไมยังไม่มา
ก็มันไกล
อ๋อเหรอ
แล้วน้องเขาเนี่ยวัยรุ่น เวลาแต่ละ
บอกให้ขับรถมาก็ไม่มา
ระหว่างทางที่เดินเนี่ยต้องศึกษาชีวิต เพราะว่าที่เนี่ยเขากำลังจะทำพิพิธภัณฑ์ชุมชนคุณ
นั่นน่ะสิแล้วนี่เดินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ก็เนี่ยแหละคงจะเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้มานั่นแหละก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ก็เตรียมเครื่องดื่มอร่อยอร่อยกับขนมเค้กไว้รอลูกชายทั้งสองของเรานะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
อ้าว
มาถึงแล้วนี่
เป็นยังไงล่
หาต้องนาน
ไม่
ะ
ครับโอ้โห
หลงไม่หลง
อากาศดีใช่ไหมกว่าจะมาถึงอ่ะ
ดีมากเลยครับ
หนีบอกให้นั่งรถมาด้วย
แหมเดินนี่เหงื่อแตกเลย
แน่นอนครับ
กันก็ไม่ยอม
ก็ออกกำลังกายแบบนี้แหละ
เออ ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง ระหว่างที่เดินศึกษา
เห็นอะไรบ้าง
เห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นบ้าน
ถึงบ้านทีเดียวครับ
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ยเขามีผู้คนนะมี
แล้วไม่มีประทับใจ
เออใช่เยอะเหมือนกัน
ผู้คนนะบ้านเรือนมีประวัติศาสตร์นะเห็นแต่บ้านเหรอ
ใช่ครับก็เขาออกบ้านนู้นออกบ้านนี้ใช่ไหมว่าจะเดาถูกมา
หลายบ้านอยู่นะฮะ
เออ เขาก็เขากี่บ้านนะพี่
แต่ก็
นับไม่
โอ้
ไม่
ถ้วน
โหใช่ครับ
แล้วประทับใจอะไรกับถนนปากแพรกอ่ะในฐานะคนรุ่นใหม่
ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือบ้านเรือนเก่าๆนะฮะมันแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนจังหวัดกาญที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
อืม
จะสร้างบ้านเป็นไม้นะฮะแล้วก็
เออใช่
ทำให้แต่ว่าพอเราเดินอย่างเงี้ยเราก็ยังเห็นวัฒนธรรมเก่าๆอยู่นะเหมือนกับว่ายังคงอนุรักษ์ไว้อยู่นะฮะ
อืม โอ้โห ตอบได้น่ารักมากแล้วทางนี้ล่ะคะน้อง
นะ
ที่ผมเห็นนะก็คงจะเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของชาวถนนปากแพรกเนี่ยครับอย่างแรกที่ผมเห็นมันก็ไม่เหมือนกับคนในเมืองนะครับ
ฟุ๊ก เข้ามาเลย อืม
ก็อย่างเช่นการพวกจับปลาแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวในนี้ครับ
อืม
มาแล้วน้ำผึ้งมะนาวแสน
ค่ะ
น้ำผึ้งมะนาว
อร่อย
ครับ
ค่ะ
ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนอันนี้คนก่อนนิดนึงนะ
ดื่มน้ำซิ
คนก่อน
เดี๋ยวตอนนี้ต้องบอกว่า
คนก่อน
ช่วง1 เดือนที่เดือนกว่าๆเนาะที่เรามาทำงานด้วยกันเนี่ยอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยบอกหน่อยสิว่าได้อะไรจากการมาร่วมงานกับรายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์บ้าง
ใช่ครับ อืม อ่าใช่ครับอย่างแรกที่ผมได้นะคือความรู้ครับเพราะบางที่ในเมืองกาญผมยังไม่เคยไปเลยนะก็ได้ไปกับรายการแล้วก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อืม อืม
มันมีอะไรเยอะแยะและได้เรียนรู้กับการว่าทำกันบ้านเป็นยังไง
อืม
ใช่ครับ
ปกติไม่เคยทำการบ้านเลยนะ
อย่างนั้นครับ
ก็คือต้องเตรียมตัวนั่นล่ะก่อน
อ่าใช่ครับ หาข้อมูลไปก่อนครับ
อ่าฮะ
ระดับหนึ่งวันแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนกลัวกล้องมากเจอกล้องนี่มีหัวเราะอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้นี่ ผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าออกกล้องมาก่อนเลยแต่พอมาทำจริงๆแล้วตอนโตขึ้นมาเออมันก็ไม่เป็น ก็ทำให้เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพลาดโอกาสไปเลยโอกาสบางทีเขาจะถ่ายรูปผมก็ไม่ไปอย่างเงี้ยพอมาเนี่ยได้รู้แล้วว่าเออทำได้
อืม
ครับ
ดีใจด้วยเนาะเพราะเรียกว่ามีความเชื่อมั่นมากยิ่ง
ค่ะ
อืมใช่ครับ
ขึ้น
ค่ะ
นีโน่ล่ะคะ
ครับก็ นะฮะหลังจากที่ได้มาทำรายการกันเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้รู้จักนะฮะสถานที่ต่างๆมากมายเลย
อ่า
อืม
ซึ่งผมเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปไหนเลยนะฮะเพราะว่าจะหมกมุ่นอยู่กับคอมที่บ้าน
ของทั้งวันเลยนี่
<laughs> พอได้ออกมาเนี่ยก็ได้รู้ว่าเมืองกาญมันมีอะไรให้น่าเที่ยวกว่าตั้งเยอะนะ
ใช่ฮะ
ดีกว่าอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านไปไม่มีอะไรเลย ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการได้ทำงานกับผู้ใหญ่ครับเราได้ประสบการณ์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เราได้รู้ว่าทำอย่างนี้นะเหมาะสมไหมอะไรไม่เหมาะสมนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าเนี่ยมันหาได้ยากนะสำหรับในวัยรุ่นอย่างเราเนี่ย
หายากใช่ อืม
นะครับจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะฮะหลายๆเรื่องเลยจริงๆครับ
ใช่ อืม
อืมนะคะพูดถึงความประทับใจเราก็บอกไปแล้วว่าเราประทับใจอะไรเมื่อตอนที่อยู่ที่วัดวันนี้ก็ต้องบอกว่าประทับใจอะไรเราสองคนบ้างคะ
ค่ะ ใช
ก็คงจะ
<laughs> เยินยอ
่
เป็น
หน่อยเยินยอหน่อยนะ
ก็คงจะไม่พ้นความสวยของทั้งคู่กับที่ผมประทับใจ
ว้ายน่ารักที่สุดเลยเนี่ยนะคะถึงบอกไงว่า
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยทำงานกับเยาวชนเนี่ยมันดีอย่างเงี้ยล่ะทำให้เรารู้สึก
อ่า
ครับ
อ่อนเยาว์นะคะแม้บางทีจะแกล้งกันบ้างอะไรบ้างก็อย่าโกรธกันนะทำด้วยความรักด้วยความเอ็นดูค่ะ
อืม อืม ก็ต้องบอกว่าช่วงเวลา ระยะหนึ่งเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยนะคะเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานแล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยเขามีช่องทางที่เขาจะสามารถบอกเล่าตัวตนของเขาเนี่ยผ่านทางรายการแล้วก็ทำให้กลุ่มของผู้ใหญ่อย่างคุณพ่อคุณแม่ของน้องฟุ๊กเนี่ยยอมรับมากยิ่งขึ้นก็รู้สึกยินดีไปด้วยนะน้องแอร์
อืมครับ อืม ครับใช่ครับ
ค่ะนี่แล้ว
นะคะแล้วก็
ลูกชายดิฉันเนี่ยน้องนีโน่เนี่ยทราบมาว่า
<laughs> ค่ะ
รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
ลักษณะการใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตได้จัดสรรเวลาได้ดีขึ้นซึ่งก็มีคนมาชมให้ฟัง
อืม แม่แอร์เนี่ย เขาเตรียมเค้กอร่อยอร่อยไว้ให้ด้วย
จัดไปให้เลยคนละหนึ่งชิ้นแต่เดี๋ยวทานด้วยกันก็ได้นะเพราะว่า ที่นี่เลย
เอ๊ยยังไงเนี่ย
ก็เตรียมไม่ให้ไง
เตรียมไว้ให้แต่บอกทานด้วยกันขอทานด้วย
แต่ทานด้วยกันไง
อ๋อครับ
ประมาณ
ทาน
ครับครับ
ขอทานด้วย
ด้วยเอามีของอร่อยก็ต้องแบ่ง
นั่นนะคะ
นะครับ
แล้วมีอะไรพี่พึ่งเตรียมอะไรมาให้น้อง
ก็ เตรียมน้องมาให้น้องๆก็คือแบบ เป็นใบประกาศนียบัตรสำหรับน้องฟุกกับน้องนีโน่นะคะ
เออ
ครับ
เพื่อให้เป็น เพื่อให้บอกว่าการเข้าร่วมกิจกรรม กับรายการเนี่ยได้อะไรบ้างอันนี้ขอบคุณค่ะ
ๆค่ะ อ่า
ครับ
แล้วเรามีทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆนะให้กับน้องๆด้วย
ครับ
นี่กลับไปเนี่ยเอาไปให้คุณแม่นะไม่ใช่เอาไปไม่ใช่ไปเปิดซอง
ครับ
เอาไว้ให้คุณแม่ไว้ให้คุณแม่ไว้ให้คุณแม่ดูก่อนว่าได้อะไรบ้าง
ค่ะ ก็อยากให้ เวลาเห็น ใบประกาศนียบัตรใบนี้ก็อยากให้คิดถึงพวกคุณแม่ ทั้งสองคนนิดนึงแล้วก็รายการนะแล้วก็หวังว่าในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆสองคนจะได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็เก็บข้อคิดต่างๆที่เราได้พูดคุยกันเนี่ย
แต่เขาสองคนก็น่ารักจริงนะ
ไป ใช่ ไปพัฒนาในด้านการทำงานต่อไป
สองคนก็น่ารัก ใช่สองคนนี้ก็ต้องชมเลยนะคะว่าเป็นเด็กดีคือหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแบบเล่นซนอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างแต่สิ่งที่เขาน่ารักก็คือเวลาเขาอยู่กับพวกเราเนี่ยเวลาเราสั่ง เขาก็ทำตามทำได้บ้างไม่ทำได้บ้างก็เป็นความเพียร แม่แอนเนี่ยประทับใจมากเลยนะทั้งสองคนเนี่ยบอกโอ้โหแบบ
เพราะว่าเราเห็นถึงความตั้งใจค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เห็นพัฒนาการแล้วก็ต้องบอกว่าพัฒนาการจากวันเนี้ยมันคงไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่แค่นี้นะเอากลับไปแล้วก็จำคำสอนพวกเราอาจจะพูดเยอะนิดหนึ่งเนาะน้องแอนเนาะ
ไม่นะดิฉันไม่ค่อยพูดดิฉันดูแลอย่างเดียว
นะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าแต่ว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาไปเป็นประสบการณ์นะคะแล้วก็เอาไปเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้วันนี้มันอาจจะเป็นบันไดหนึ่งขั้นที่หนึ่งแต่เชื่อเถอะค่ะมันจะมีบันไดอีกหลายขั้นให้คุณก้าวก็เก็บมาเป็น
ครับผม
ข้อคิดแล้วก็ เอาไว้ใช้สอนตัวเองแต่ต้องบอกว่าสองคนนี้ก็ยังทำงานอยู่กับเรานะคะไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลามาหลั่นล้าเยอะกันขนาดนี้ก็อาจจะใช้ช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับน้องๆ
ที่สนใจ อยากจะเข้ามาออดิชั่นกับพวกเรามาร่วมงานการเป็นทีมงานร้อยเรื่องเมืองกาญจน์จูเนียร์แบบนี้นะคะเดี๋ยวก็ติดตามชมรายการเราไปเรื่อยๆนะคะจะมีการออดิชั่นครั้งต่อไปเร็วๆนี้แล้วก็ยังจะมีน้องที่รอบที่แล้วเข้ามาออดิชั่นเรายังไม่ได้เรียกนะคะตั้งแต่นี้ไปก็จะ พามาพบเจอกันที่นี่รายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับปากแพรกศิลป์สโมสรแต่จะเป็นอะไรเรื่องราวอะไรอ่ะน้องแอนมีคนมาบอกเราไหม
ค่ะ อ๋อต้องมีสิเดี๋ยวเราก็มี
ค่ะ
ท่าน ผู้อุปถัมภ์รายการของเราวันนี้ที่เรามานั่งรับประทานขนมอร่อยๆแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ก็จากท่านนี้ล่ะค่ะอาจารย์สุภาพสิทธิสังนะคะเขาจะมาพูดถึงเรื่องปากแพรกศิลป์สโมสรค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆของจังหวัดกาญจนบุรีอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งถือว่า ไม่อยากให้ทุกคนพลาดแต่ว่าไปฟังกันค่ะ
บนโลกไฮเทคทุกอย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปากแพรกศิลป์สโมสรนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำ หรือให้ประชาชนในจังหวัดกาญได้ทราบนะคะว่าปากแพรกศิลป์สโมสรเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง มีวัตถุประสงค์ยังไงนะคะ ก็เนื่องจากว่าพวกเรา เป็นคนในท้องที่เนี่ยอยากให้ชุมชนเนี่ยได้เข้มแข็งนะคะในการที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับศิลปะ ซึ่งศิลปะเนี่ยสามารถที่จะช่วย หลาย ๆ อย่างที่ให้เด็กได้มีความรู้มีสมาธิในการทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยมารวมตัวกันขึ้นเพื่อที่ทำกิจกรรมที่กิจกรรมเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมที่ เล็ก ๆ เกิดจากกลุ่มคนไม่กี่คนนะคะ ทีนี้ก็อยากจะให้ เอนะคะได้แนะนำหรือบอกให้พวกเรารู้ว่าที่ปากแพรกศิลป์สโมสรเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะค่ะ
ค่ะ ส่วนของปากแพรกศิลป์สโมสรนะคะ มันเกิดขึ้นมาจากที่ว่าเราชอบทำงานศิลปะ แล้วเราก็เริ่มชวนพวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาร่วมทำงานร่วมกัน โดยเน้นกิจกรรมเพื่อส่วนรวมมากกว่าการค้าโดยตรงอะค่ะ จะให้มีเด็กให้เด็กเข้ามานั่งวาดรูปวาดภาพระบายสี
อืม
ให้ผู้ปกครองมา แทนที่จะให้เด็กเล่นเกมอย่างเดียว ก็คือให้มีกิจกรรมว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย
อืม
แล้วก็สร้างความ เหมือนร่วมมือร่วมใจในชุมชนนะคะให้ดูให้ถนนเส้นนี้ให้ปากแพรกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
อย่างตัวอย่างกิจกรรมก็จะมี paint เสื้อเหมือนที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะจะเป็น paint เสื้อปากแพรกศิลป์สโมสร แล้วก็ที่อาจารย์ใส่อยู่ก็จะเป็นตึกของบ้านสิทธิสัง โดยเราได้รับความอนุเคราะห์จากบ้านสิทธิสังและหัวฮง coffee ให้ใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรม
อืม
คือเราเน้นความร่วมมือของคนในชุมชนเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ให้บ้านที่เห็นแล้วจัดกิจกรรมอ่ะ2 ครั้งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือ
อืม
ด้วยดีนะคะ มีคนมาร่วมทำกิจกรรม
ดูเด็กๆสนุกกัน ค่ะ
หลายคนเริ่มถามว่า จะจัดประจำหรือเปล่า พวกเราก็เลยตกลงกันว่าเราจะจัดกันเป็น ทุกศุกร์และเสาร์ค่ะ
อืม
โดยเป็นเสาร์เว้นเสาร์
ค่ะ
กิจกรรมที่กำลังจะเกิดครั้งล่าสุดที่กำลังจะจัดนะคะ ก็คือเสาร์ที่ศุกร์ที่ 24 เสาร์ที่ 25
24แล้วก็เสาร์ที่ 25ค่ะ
จัดที่หน้าบ้านสิทธิสังเนี่ยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอยากนิดนึงนะคะว่า เรามีกิจกรรมที่เสริมสำหรับคนที่ต้องการที่จะเรียนศิลปะนะคะพื้นฐานของศิลปะ โดยที่ว่าอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะ คืออย่างกระเป๋าเนี่ยค่ะกระเป๋าเนี่ยสามารถที่จะมาเพ้นด้วยตัวเองนะคะ มีการสอนขั้นพื้นฐาน พอเรียนเสร็จเนี่ยก็จะได้กระเป๋าสิ่งนี้กลับไป ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ ไม่สูงมากนะคะเป็นค่าต้นทุนที่สำหรับให้คุณครูได้มาช่วยสอนด้วยแล้วก็จะเป็นผลงานของตัวเองจะเป็นความชื่นชมนะคะ แล้วเมื่อจะรู้ว่าเมื่อเราได้ลงมือทำศิลปะเนี่ย จะรู้ว่าเราเนี่ยทุกคนมีความสามารถในการทำศิลปะได้ทุกคนนะคะ แล้วจะมีความภูมิใจที่ได้ชิ้นงานกลับไปด้วยนะคะ
ได้ คือสร้างกิจกรรมขึ้นมาให้มีเวลาให้รู้สึกว่าตัวเองทำงานประดิษฐ์ได้เพราะบางคนไม่กล้าเพราะลักษณะการทำกิจกรรมเราจะเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ค่ะค่ะ ใช่
อย่างเพ้นเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะอยากให้มานั่งทำกันเอง
ค่ะ
เราทำบล็อกไว้ให้แล้วคุณก็มานั่งทำกิจกรรมร่วมกันเพราะเราไม่ได้เน้นเป็นเชิงพาณิชย์อะค่ะจะเน้นเหมือนกับว่าให้มาร่วมกิจกรรมกันมากกว่า
ค่ะกิจกรรมนี้ก็จะมีใน ที่บ้านศรีสังนี่นะคะวันเสาร์เวลา 10:30 น.หนึ่งรอบนะคะแล้วก็บ่าย 3 โมงอีกหนึ่งรอบค่ะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะพื้นฐานได้มาเรียนพื้นฐานกันค่ะ
แล้วการทำกิจกรรมของปากแพรกศิลป์สโมสรนะคะเราเน้นทำระยะยาวค่ะอย่างโปรแกรมที่เราวางไว้ก็คือถึงสิ้นปีนี้เลย
ค่ะ
ก็ตารางก็จะมีกำหนดไว้แล้วค่ะอย่างที่หน้าบ้านก็จะแปะประชาสัมพันธ์ไว้แล้ว
ดูเว็บก็ได้นะคะดูใน
หรือจะเข้าไปดูใน Facebook ค่ะ
มี
ปากแพรกอาร์ตคลับ จะมีกิจกรรมที่ผ่านมาแล้ว2 ครั้งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์มาแนะนำได้แล้วก็เชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ใครอยากเป็นพี่เลี้ยงอยากสอนศิลปะเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับให้ทุกคนร่วมกัน
ค่ะหรือจะอาจจะมาทำแสดงกิจกรรมอย่างดนตรี
เปิดหมวกได้
อะไรก็ได้ค่ะเปิดหมวกได้เรายินดีเลยค่ะที่จะมาช่วยทำกิจกรรมจะได้ขยายไปเรื่อยๆนะคะหลายๆบ้านค่ะหรือบ้านใครเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องอะไรก็ได้นะคะเปิดในบ้านของตัวเองเสริมกันถนนปากแพรกก็จะได้เป็นปากแพรกที่มีชีวิตนะคะ
โดยที่เราไม่ต้องปิดถนนทำเป็นถนนคนเดินก็คือให้มีชีวิตชีวาด้วยตัวของตัวเองอะค่ะให้ทุกบ้านได้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ด้วยความสมัครใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่แล้วความยั่งยืนมันจะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าเกิดร่วมสนใจที่จะร่วมกิจกรรมกับเรานะคะก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะปากแพรกอาร์ตคลับ
หรือติดต่อเบอร์
หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ 086 761 5369 ค่ะ
ลงทะเบียนเรียนนะคะจะรับครั้งแรกในประมาณไม่เกิน15ท่านค่ะ
ติดต่อได้ที่บ้านสิทธิสังเลยค่ะ
วันนี้เรามีความสุขเต็มเปี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ต้องมีเพื่อทำให้คนผู้ร่วมรายการเราสุขไปด้วย เราก็มีของอร่อยๆจากร้านแก้วของฝากรวมมาถึงน้ำแกงส้มปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ
ยี่ห้อ
ครัวไทยค่ะมอบให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราทั้งหมดลาท่านผู้ชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ